กองทัพเรือออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องของเขื่อนกันคลื่นเมื่อวานนี้ออกมาเป็นประเด็นนะคะ
ครับ
หลังจากที่มีภาพของทางกัมพูชาเขาเอาเครื่องจักรหนักไปพยายามรื้อถอนเขื่อนกันคลื่นแล้วก็สื่อของเขาเนี่ยก็ออกมาตีข่าวเลยว่าเนี่ย
อือฮึ ครับ
จำเป็นต้องรื้อเพราะว่าถูกฝ่ายไทยข่มขู่
เออ
ทำให้กองทัพเรือต้องออกเอกสารชี้แจงเลยค่ะว่าสิ่งที่เอกชนกัมพูชารื้อเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองต้องไล่เรียงแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือภาพที่ทางกองทัพเรือเขานำออกมาชี้แจงนะคะ ระหว่างปฏิบัติการของทางกัมพูชาที่กำลังพยายามรื้อเขื่อนกันคลื่นทำให้โฆษกของกองทัพเรือค่ะท่านต้องออกเป็นเพรสออกมาก่อน บอกว่าตามที่มีปรากฏข่าวทางสื่อมวลชนว่ากองทัพเรือยื่นข้อเสนอให้กัมพูชารื้อถอนเขื่อนกันคลื่นในพื้นที่ชายแดนทางทะเลบริเวณหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ข้อมูลนี้ไม่เป็นความจริงค่ะกองทัพเรือไม่เคยข่มขู่หรือมีการเจรจาแต่อย่างใดแต่ก่อนหน้านี้ได้เคยเรียกร้องอย่างเป็นทางการให้กัมพูชาเนี่ยรื้อถอนเขื่อนกันคลื่นจุดนี้ตั้งแต่ช่วงก่อนการเกิดปะทะแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งก็แสดงความกังวลมาตลอดผ่านทางกลไก อาร์ บี ซี ซึ่งกัมพูชาเขารับทราบเป็นอย่างดีว่าเราไม่เคยเห็นด้วยนะ
อา
ส่วนกรณีที่มีรายงานว่าเอกชนเจ้าของเขื่อนรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวด้วยตนเองนั้นกองทัพเรือเห็นว่าเป็นความประสงค์และการตัดสินใจของเอกชนกัมพูชาเองค่ะไม่ได้เกิดจากการสั่งข่มขู่หรือข้อเรียกร้องใดๆของไทยและคาดว่าหลังจากที่ไทยได้เข้าเคลียร์พื้นที่ที่ถูกล่วงล้ำทั้งทางบกและทางทะเลได้เรียบร้อยแล้วก็ส่งผลให้การบริหารพื้นที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาเลยคือจุดนี้มันเป็นเอกชนเป็นคนทำก็อาจจะเห็นฝั่งไทยเราเริ่มเข้าไปจัดการพื้นที่ก็เลยรีบทำลายก่อนหรือไม่
นี่คุณผู้ชม เห็นไหม เห็นยาวๆแบบนี้ไหมคุณผู้ชม โอ้โห
ค่ะ
นี่มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ
มันคืออะไร
แล้วแล้ว แล้วมัน แล้วมันปล่อยให้มันมีการทำกันขนาดนี้ได้อย่างไร
คือรู้แหละ คือรู้แหละว่ามันเป็นเขื่อนกันคลื่น แต่ที่สำคัญคือกัมพูชาเขาไปสร้างสิ่งปลูกสร้าง พยายามจะสร้างท่าเรือ
อา
แล้วมันสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ในการแถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชานักข่าวถามประเด็นนี้กับพลเรือตรีกรจักรยศสารค่ะ รองโฆษกกองทัพเรือ ท่านอธิบายประเด็นนี้ละเอียดเลย ซึ่งท่านเริ่มแบบนี้ก่อนค่ะ ท่านเล่าว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการใช้อ้างอิงในการแบ่งเขตแดนทางทะเลตามอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยระบุว่าสิ่งก่อสร้างถาวรที่อยู่ด้านนอกสุดที่เชื่อมต่อและแยกไม่ได้จากระบบท่าเรือให้ถือว่าเป็นชายฝั่งทะเลได้และสามารถใช้เป็นจุดอ้างอิงในการแบ่งทะเลอาณาเขตได้เข้าใจว่าเขื่อนที่เห็นเนี่ยค่ะกัมพูชาเขาสร้างเขื่อนกันคลื่นประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยทางฝั่งเราเรามองไกลๆก็เห็นนะเพราะมันเป็นเขตแดนทางทะเลที่อยู่ติดกันก็เข้าใจว่าเป็นเขื่อนกันคลื่นปกติ
อืม อา
ต่อมาค่ะมันงอกขึ้นเรื่อยๆเดือนต่อมาเริ่มลักษณะโครงสร้างเหมือนคุณพยายามจะสร้างท่าเรือ
อา ครับ
ฝั่งกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดก็เลยทำหนังสือทักท้วงก่อนเป็นครั้งแรกทักท้วงไปยังเอกชนกัมพูชา
ครับ
จากนั้นมันทักท้วงไปแล้วก็ไม่เป็นผล จากโครงสร้างท่าเรือเริ่มมีโครงสร้างรีสอร์ท
ครับ อุ๊ย
เข้ามาอีก
อุ๊ย
เราก็เลยขอทำเรื่องทักท้วงไปอีกและขอให้ยุติ ในท้ายที่สุดค่ะโครงสร้างท่าเรือและการพยายามสร้างรีสอร์ทก็ก็มีการยุติไป เหลือตรงนี้แหละตรงที่เป็นเขื่อนกันคลื่น
อืม
ซึ่งในสถานะของเขื่อนกันคลื่นนี้ค่ะ ท่านบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในการอ้างอิงเป็นทะเลอาณาเขตระหว่างประเทศได้ ก็มีการทำเรื่องทำเป็นหนังสือต่อเนื่องนะคะ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กัมพูชาทำหนังสือตอบโต้กลับมาค่ะว่าก็เขื่อนกันคลื่นนี้ฉันไม่ได้สร้างเขตรุกล้ำเขตแดนของไทย เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะทำ
เออ
มันเป็นปัญหากันมายาวนานแบบนี้จุดนี้
อา ครับ
หลายต่อหลายปีค่ะ จนกระทั่งเกิดเป็นการปะทะรอบใหม่นี้ขึ้น และกัมพูชาก็พยายามจะรื้อ ท่านบอกว่าที่มันต้องเป็นประเด็นเพราะอะไร เพราะแม้มันจะเป็นเขื่อนกันคลื่นไม่ได้มีสถานะอ้างอิงอาณาเขตได้ก็จริง แต่การสร้างของกัมพูชาแบบนี้ มันส่งผลให้กระแสน้ำบริเวณนั้นเปลี่ยน และที่สำคัญเนี่ยการสร้างเขื่อนกันคลื่นแบบนี้มันทำให้เกิดการกัดเซาะบริเวณพื้นที่ชายฝั่งของไทยมันหายไปเรื่อยๆ
อา
แต่ในทางกลับกันการทับถมของดินตะกอนมันไปงอกในพื้นที่ฝั่งกัมพูชาให้เพิ่มมากขึ้น
แต่ อ๋อ
ฟังคำอธิบายท่านช่วงนี้ค่ะ
การที่กัมพูชาได้มีการ เปิดช่องบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเราคงต้องไปตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่งว่าในในเชิงของอุทกศาสตร์เนี่ยมันได้มีทำให้ กระบวนการที่เป็นเรื่องของกระบวนการของกระแสน้ำเนี่ย การทับถมของตะกอนหรือการกัดเซาะของชายฝั่งเราเนี่ยมันจะมีการลดลงไปหรือเปล่านะครับ เราควรจะต้อง ดำเนินการอย่างไรต่อไปเพราะปัจจุบันนี้ถือว่าเขาเป็นฝ่ายริเริ่มในการที่จะทำก่อนนะครับหากว่าเราได้ตรวจสอบแล้วเห็นว่ามันยังไม่พอเพียงหรือไม่สอดคล้องกับความต้องการของเราเราคงจะต้องมีการดำเนินการต่อไป ตามกระบวนการตามกรอบที่เหมาะสมถามว่ามันมันมันมี ผลกระทบทางยุทธศาสตร์อย่างไรก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการแบ่งเขตทะเลอาณาเขตหรือว่าไหลทวีปในอนาคตนั่นเองนั่นแหละครับแล้วก็ คงต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า ตัวเขื่อนกันขึ้นนั้นเนี่ยมันได้มีการล้ำเข้ามาในเขตเขตอธิปไตยของเราหรือเปล่าถ้ามันล้ำก็คงจะต้องให้เขาเนี่ยทำลายส่วนที่มันล้ำออกมา ให้ให้หมดไปจากให้มันหมดไปจากเขต อธิปไตยของเรา